สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ โรงเรือนของสวน พฤกษา พระนางเจ้าศิริกิติ์นะครับผม เราก็มาดูบรรยากาศกันไล่กันตั้งแต่โรงเรือนแรก แม่ต้องมาตรงนี้ ไล่ตั้งแต่แรก อันนี้ก็จะเป็น พืชกินแมลงนะครับ อันแรกก็เริ่มกันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ถ้วยอะไรนะ ลืมแล้ว อะไรนะ หูเชง หูช้าง เอ้ย อะไรนะ หม้อข้าวหม้อแกงลิง
เอาข้าวมาแกงลิงนี่เอาข้าวมาแกงลิง
เออ ใช่ โอเค มาดูหน้าตากันนะครับ ตอนนี้ไซส์นี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ไป
ตัวเล็กตัวเล็กอยู่
นี่คือพืชกิน แมลงทั้งหมดเลย ก็จะมีหลากหลายชนิด นี่ก็จะเป็นจำลองตัวอย่างนะครับ ถ้าต้นใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่
เสียงเนาะ
เออว่ะ เสียงตัวเบ้อเร่อเลย
ไหนอะ เห็นตัวไหมเห็นได้ยินแต่เสียงร้อง
ไม่รู้ นี่ไงขยับอยู่ สีเทา อ๋อคน อันนี้คน <laughs> เดี๋ยวโดนฉี่ใส่หรอกแม่ นี่ครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิง เป็นอย่างนี้นั่นเอง แต่ช่วงนี้ทำไมมันดูแห้งๆ เพราะว่าตายไป โอ้ยมีรังนกทำอยู่ด้วยนะครับด้านบน
ไม่ได้ไปดูที่จังหวัด อะไรนั่นแหละเขาเอาอันเนี้ยไปทำกินได้
ขี้เกียจ เออใช่ เขาไปอบนี่ไง เขาเป็นภาชนะใส่ข้าวเหนียว เออ ใช่ อันเบลเลอร์เลย ก็ โอ้โห อันนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ดู เป็นหูเล็กๆ โอเค เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันต่อ นะครับผม โอ้ บรรยากาศวันนี้แดดไม่ร้อนมาก ต่อมาเรามาไล่ดูไม้ใบกันดีกว่านะครับ เป็นไม้ใบที่เป็น สิ่งที่เราอยาก จะดูอยากจะชอบมานะครับผม
แล้วถ่ายมาแล้วเป็นไงบ้าง ฮะ
นี่ โอ้โห
ชาวสวนครับชาวสวน
ในรอบนี้นะครับ มันไม่ค่อยสวยมากนักนะครับ เจอกวัก ต่างๆ แล้วก็บอน นี่มีชื่ออยู่ไง กล้วยนี่ไงผา
ก็ใช่ไงที่เธอซื้อไง หาอะไร กล้วยไหม
อันนี้นะครับมีชื่อว่าโคโลคาเซีย
อ๋อ
กระดาษดำใบถ้วยนะครับ นี่เป็น
นี่ไง
โคโลคาเซียนะครับผม ส่วนนี้เป็น กระดาษด่างนะครับผม โอ้แต่ชุดนี้ไม่ค่อยสวยสดงดงามเหมือนรอบที่แล้วนะครับผม อันนี้เขาจัดตั้งโชว์ พัน บางส่วนนะครับผม เนี่ยเธอหน้าวงหน้าวัวมีครบเลย
หน้าวัวหัวใจ
เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันเรียกว่าไอ้นี่แม่
ส้มกุ้งบก
กินได้อันเนี้ย
มันเหรอ อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเรียกต้นคูนอะไรคูนทางใต้อะไรอะบอนอะไรบอน นี่ไง
เนี่ยดูชื่อดิเอาอันนี้คูณจริงด้วย
นี่ คูนเนี่ยเห็นป่ะกินได้
มันชื่ออะไร
คูน
เปล่าดูชื่อภาษาโคโลคาเซีย กิกาเนทีอะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นหัวใจเหรอ
เราไล่ดูกันต่อนะครับ
นี่ไง นี่ไงเนี่ย
อันนั้น ไม่ใช่ อันนี้ก็คือเป็นไม้ใบที่จะมีความสวยงามนะครับผม
ต้นที่เธอชอบมาก
ไหนยังหาไม่เจอเลยมันจัดตรงนี้ไม่สวยเลยอะ
ๆมันเริ่มเลย
เอ้ยมันจัดเปลี่ยนว่ะคือตอนนี้ครับคือมันมีแบบที่พูดกันก็คือบอนกระดาษบอนกระดาษด่างบอนทองแล้วก็บอนทองด่างนะครับสรุปสิ่งที่ผมซื้อมานั่นคือบอนทองแต่นี่คือบอนทองด่าง เขามีการจัดใหม่ สรุป อันเนี้ยมัน งงอ่ะ
ที่ก้านเหรอ
คืออันเนี้ยคือมันเป็นความเขียวไง แต่ของนุกอ่ะมันเป็นทองทั้งอันเลย แต่เนี้ยอันนี้คือบอนทองด่าง
อันนี้มันยังไม่ด่าง
ดูลาย เปล่านี้คือด่าง
ด่างนะก็ก้านมันอ่ะ
เปล่าไม่ใช่คือมันจะเป็นลายเหลืองผสมเขียวแต่ของนุกอ่ะเหลืองหมดเลย
อ๋อ
คือจะว่าชอบก็ไม่ชอบอันเนี้ยอันนู้นสวย แต่ก็อยากได้ด่างอยู่นะ ไปดูกันต่อค่อยๆไล่ดูนะครับ
ไร่ไหน มีสวนอยู่สวนหย่อม ไม่มีไร่
เล่นมุกซะแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบดูไม้พืชแบบนี้นะครับ นี่ไงเธออันเนี้ย
ปรับโครงให้ฝั่งนี้
พืชดาดตะกั่ว
อืม
ที่เขาขายที่เขาไม่ยอมขาย เนี่ยแล้วเนี่ยที่คนเล่นเนี่ย ชื่ออะไรตุ๊กแกตุ๊กแกสักอย่าง
อะไร
เนี่ย
มีเยอะอยู่ใบ
ไม่เยอะ
เนี่ยมันตระกูลเดียวกันพวกเนี้ย
พืชวงดาดตะกั่ว
ตระกูลอะไรอ่ะ ที่วง
เราต้องจำชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่า
นั่นไง
เวลาฝรั่งพูดกันนะ
นี่สวย
อุ้ยแต่อันนี้สวย ดูดิ นี่อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย
เออ
สวยมาก
บีโกเนีย ตระกูลบีโกเนีย
นี่ก็เนี่ยกำมะหยี่หลังแดง
ใช่มีหลายแบบ
อันนี้อ่ะเธอ นี่คนก็เริ่มนิยมเล่นไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นด่างนี่มูลค่าสูง เฮ้ยแต่ทำไมคราวนี้เขาจัดกระดาษด่างไม่ค่อยสวยเลย
ดัง
สมัยก่อนนุกมาดูอ่ะโหสวยเวอร์วัง
ดังดังขายไปแล้วไง ตายแล้วเอาไปขายแล้วไง เออ
แต่อยู่ดีเขามาเอากระดาษด่างทองมาเฉยเลยอ่ะ
เนี่ยไม่สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูใบนะ
บอลทอง
มาลางตา
ใบอะไรอ่ะ
ก็ใบที่เธอบอกว่าเขาไม่ค่อยเล่นอ่ะใบเล็กๆซึ่งมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นมันกลายร่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือว่าใช่วะ
เนี่ยที่ร้านป้าเขาขายนี่ไง เออจำไม่ได้
เดี๋ยว เอ้ย นี่ไง ไอ้ต้นนี้ที่เขาขายเมื่อวาน ที่เจออยู่เนี่ย
แปลกๆนะ
ต้นนี้นะครับ ขยับขยักเนี่ย ที่จตุจักรอ่ะ มันคืออะไรอะครับเนี่ย มันเป็นบอก พริกไทย คนละอันนะเนี่ย
นี่เหรอ เขาไม่ได้บอกทุกซุ้มถุงเท้า
โอ้ เท่ว่ะ นี่คือ
เอ้ยนี่ไงต้นบ้านเราเนี่ย ที่มันเป็นใบอย่างเงี้ย
เฮ้ย โขดเหรอ
โคตรอ่ะ
บัวโขด ตำลึงบ้านเราเหรอ
เออคล้ายๆดูดิ
นี่ อันนี้ก็สวยนะครับนี่
ด่างอะไร
อะไรเนี่ย โอ้ย ซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ สวยเด่น
เนี่ยอันนี้เขาเรียกภูแตงโม มันแตงโม
โอเค อันนี้แค่ซุ้มที่2นะครับผม ก็เดี๋ยวเราตามไปไล่ดูกันต่อ เดี๋ยว ตัดคลิป เดี๋ยวเกินจะยาวไปนะครับ